เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยการทำเสน่ห์ยาแฝดยาเดี่ยวความหน้ามืดตามัวการปัดความรับผิดชอบอะไรหลายเรื่องครับแต่ที่ผมอยากจะเน้นคือเมื่อทุกท่านฟังจบแล้วให้คำนึงถึงคำว่ากรรมเป็นที่ตั้งแน่นอนครับเรื่องราวต่อไปนี้อาจกระทบกับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคนหากมันพอจะช่วยจรรโลงใจให้ท่านผู้ใดก็ตามที่กำลังคิดจะก่อกรรมไม่ว่าจะเป็นทางกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมหรือเกษตรกรรมอันหลังนิมุกนะครับ ได้หยุดคิดพินิจก่อนจะลงมือทำผมก็ดีใจ แต่หากมันไม่ช่วยอะไรฟังแล้วยังคงตั้งหน้าที่จะกระทำตามใจหมายก็แล้วแต่ครับเรื่องแบบนี้กรรมใครกรรมมันแค่กรรมของผมก็หนักหนาล้นฟ้าพสุธาทับถมอยู่แล้ว วันนี้อากาศสดใส สายฝนจะเพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานแต่แสงแดดก็ส่องสว่างออกมาทันทีแต่ผมกลับไม่ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศอันแสนสดชื่นนั้นเลยแม้แต่น้อย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผมกับหลวงพี่เพนได้เข้าไปพบกับพระครูท่านหนึ่งเพื่อดูเรื่องฤกษ์ยามที่ผมจะต้องทำการลาสิกขาลาเพศซึ่งเวลาที่ผมได้มานั้นคือหลังจากออกพรรษาหกวันแต่กำหนดการของงานทอดกฐินที่ผมตั้งใจว่าจะอยู่ร่วมในขณะคลองผ้าเหลืองนั้นจะจัดขึ้นหลังออกพรรษาประมาณสองอาทิตย์ด้วยเหตุนี้ผมจึงรู้สึกหดหู่ในห้วงอารมณ์เป็นอย่างมากที่ในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้ผมจะต้องสละผ้าเหลืองกลับเข้าสู่โหมดฆราวาสอีกครั้งแถมความตั้งใจว่าจะครองกฐินก็มิอาจทำได้อีกไอ้ครั้นจะฝืนชะตาบวชต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพระครูท่านได้กรุณาบอกไว้ถ้าหากหมดบุญพระเหลืองแล้วจะฝืนบวชต่อไปก็ได้แต่ชีวิตพระจะไม่สงบสุขอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นชะตานำเรามาแค่นี้จงอย่าไปรั้น ท่านนิ่มเป็นอะไรหรือซึมเชียวยังคิดมากเรื่องเลิกศึกอยู่อีกหรือ หลวงพี่เพนกล่าวขึ้นพลางเดินมานั่งข้างๆผมหลวงพี่บอลและหลวงพี่หน่องก็มาด้วยแถมยังพ่วงหลวงพ่อชะอุ่มมาอีกท่านเรียกว่าหน้าห้องผม ไม่เคยขาดจากความครึกครื้นเลยสักเพลา การทำนุบำรุงศาสนานะใช่ว่าจะกระทำได้แค่ตอนที่เป็นสมณะเท่านั้นแม้จะสิกขาลาเพศไปแล้วก็กลับมาได้วัดไม่ได้ห้ามคนอื่นนอกจากพระเข้ามาหรอกนะท่าน หลวงพ่อเจ้าอุ่มเอ่ยขึ้นพลางยื่นถุงใส่หมากพลูมาให้ผมผมรับมาจัดแจงอย่างคล่องแคล่วแล้วยัดใส่ปากเคี้ยวอย่างชำนาญแน่นอนครับผมติดมันซะแล้วกับการเคี้ยวหมาก ถ้าท่านสึกออกไปแต่ก็กลับมาเที่ยวที่นี่ได้วัดนี้ยินดีต้อนรับเสมอ หลวงพี่หน่องกล่าวขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังปลอบใจผมให้หลุดพ้นจากความห่อเหี่ยวอยู่นั้นเสียงเล็กๆใสๆที่คุ้นเคยดังแว่วมาตามทางเดินจากศาลาหอฉัน ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน เสียงลูกพี่เต้นั่นเองครับวันนี้มันร้องเพลงลูกทุ่งเสียด้วยแถมยังไม่มีการแปลงเนื้อขี่หรือก็ตรงไม่มีผิดเพี้ยนเล่นเอาพวกเราแปลกใจกันเลยทีเดียว มันเกิดทันเพลงนี้ด้วยหรือนี่มันสมัยผมหนุ่มๆเลยนะนั่น หลวงพี่เพนกล่าวไอ้เต้เดินหลบเลี่ยงอุปกรณ์ที่วางระเกะระกะตรงมาที่พวกเราอย่างคล่องแคล่วแต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้นั่นแหละครับมันเป็นคนเดินไม่ระวังยังไงยังไงมันต้องมีแผลวันยังค่ำ ปึกอู้ ครับไอ้คุณลูกพี่ที่เดินหลบหลีกเศษซากอุปกรณ์ได้ผลอย่างปราดเปรียวแต่ดันมาสะดุดขอบปูนหน้ากุฏิก่อนถึงที่หมายเพียงไม่กี่วาสุดท้ายก็ต้องนอนคว่ำหน้ารับความพ่ายแพ้ไปพอเงยหน้าขึ้นมาผมสังเกตเห็นไอ้เต้น้ำตาย้อยน้อยๆคางแตกครับผมผมรับอาสาพาลูกพี่ผู้ยิ่งใหญ่ไปหาหมอที่อนามัยตลอดเวลาที่หมอทำแผลให้ไอ้เต้ร้องไห้งอแงตลอดผมเห็นดังนั้นก็ยิ่งให้รู้สึกเอ็นดูนี่ไม่กี่วันผมต้องหนีจากไอ้เต้ไปแล้วหรือนี่ สักพักมันก็เดินออกมามีผ้าปิดแผลสีขาวปิดอยู่ที่ใต้คางผมเอ่ยถามมันออกไปด้วยความเป็นห่วง เป็นยังไงบ้างเจ็บเปล่าละนั่น ไอ้เต้ไม่ตอบน้ำตาไหลน้อยๆพลางชูมือให้ผมเห็นชัดเจน ห้าเข็ม ผมอุทานลั่นก่อนจะปล่อยก๊ากออกมาเรื่องสงสารก็อีกเรื่องเถอะครับแต่แผลคราวนี้ไอ้เต้ทำลายสถิติของหลวงพี่หน่องไปเรียบร้อยแล้ว ขากลับพวกเราต้องผ่านแยกพระกระจายผมก็ไม่วายอยากจะหยอกไอ้เต้จึงเอ่ยแซวขึ้น เต้เอาอีกสักสองเข็มไหม มันหันมาทำตาเขียวปัดใส่ผมก่อนเราทั้งสองจะพากันหัวเราะออกมาโดยไม่มีสาเหตุเมื่อมาถึงวัดผมก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นว่ารถยนต์สองคันจอดอยู่ข้างวิหารพอจอดรถได้ผมก็ต้องสะดุ้งตัวเพราะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านในวิหารที่บัดนี้ทางเข้ามีรองเท้าถอดระเกะระกะอยู่นับสิบคู่ โอ๊ยปล่อย ผมกับไอ้เต้วิ่งไปดูทันทีด้วยสัญชาตญาณนักสืบพระเหลืองหลวงพี่บอลก็วิ่งสวนออกมาพอดีกระบะและสิบล้อชนกันดังสนั่นต่างคนต่างหงายท้องหงายไส้ อุ้ยท่านนิ่มมาพอดีเลยไปคลองผ้ามานะเอาสังฆาติมาด้วย หลวงพี่บอลกล่าวผางลุกขึ้นแล้วก้าวออกจากวิหารด้วยความรวดเร็ว คลองผ้าทำไมเรื่องอะไรหลวงพี่ ผมเอ่ยถามขึ้นเสียงดังหลวงพี่บอลที่วิ่งอุ้ยอ้ายไปทางกุฏิแกหันมาตะโกนตอบเสียงดังลั่น ถอนของไล่ผี ไล่ผีถอนของอะไรล่ะครับนั่นภารกิจใหม่ของเราเหล่าจตุรพระหน้ามนหรือไรนี่มันอะไรกันเล่าครับปกติเราก็เอาแต่โดนผีหลอกวิญญาณหลอนจนโกยอ้าวนับครั้งไม่ถ้วนแล้วไงคราวนี้ถึงมีแรงฮึดไปไล่เขากันแหละครับแล้วจะเอาอะไรไปไล่ยันทุนหรือคนที่บอกว่าใช้ไล่ผีได้ยังใส่เฝือกอยู่เลยนะครับท่าน หลังจากที่ผมของผ้าเฉวียงบ่ามีสังคติพาดไว้อย่างงุนงงสงสัยมุ่งหน้าไปยังวิหารที่บัดนี้ยังคงมีเสียงโวกเวกโวยวายดังลั่นเมื่อเข้าไปด้านในก็พบกับคนกลุ่มหนึ่งมีทั้งผู้ชายผู้หญิงคนหนุ่มคนแก่นั่งกันอยู่สิบกว่าคนที่กลางวิหารมีหลวงพ่อชะอุ่มกับหลวงพี่เพนกำลังโยงสายสิญจน์จากพระประธานมายังเสาสี่ต้นกลางวิหารตรงกลางมีชายหนุ่มหน้าตาดีนอนร้องโวยวายดิ้นพลาดพลาดอยู่ข้างๆกันมีวัยรุ่นร่างกายกำยำล่ำไปทางอ้วนสองคนล็อกตัวไว้สุดกำลังสักพักหลวงพี่บอลกับหลวงพี่หน่องก็ก้าวเข้ามาอย่างรีบร้อนทั้งคู่คลองผ้าแบบเดียวกันกับผมหลวงพี่บอลยื่นจีวรและสังฆาติให้หลวงพ่อชะอุ่มกับหลวงพี่เพนทั้งสองรับไปห่มอย่างรีบร้อนเมื่อคลองผ้าเสร็จทั้งหมดก็พายืนล้อมชายคนนั้นไว้โดยเว้นระยะห่างออกมาประมาณหนึ่งเมตร ท่านนิ่มมาเร็ว หลวงพี่เพนเรียกผมเสียงดังผมเดินเข้ามาร่วมวงอย่างมึนๆหลวงพ่อชะอุ่มยื่นด้ายสายสิญจน์ส่งให้กับหลวงพี่น้องจากนั้นก็ส่งต่อกันเรื่อยๆสุดท้ายก็ไปจบที่หลวงพ่อชะอุ่มอีกครั้ง เริ่มที่ถอนสีมานะจากนั้นก็ยันทุนแล้วก็นัตถิเมสวดวนไปเรื่อยๆหลวงพี่บอลยื่นมนต์พิธีที่เปิดหน้าพระคาถาสีมาไว้แล้วยื่นมาให้ผม ระหว่างที่เรากำลังเตรียมตัว พอขึ้นนะโมเท่านั้นชายหนุ่มผู้คลุ้มคลั่งก็ดิ้นจนหลุดเขาลุกพรวดตรงมาทางผมกับหลวงพี่บอลเพราะอยู่ในระยะโจมตีที่ล็อกเป้าได้ง่ายพอมาถึงด้วยที่พวกเราไม่ทันได้ระวังตัวหลวงพี่บอลโดนถีบเข้ากลางหน้าอกจนหงายท้องล้มกลิ้งส่วนผมก็แถหน้าไปรับศอกพญายมเข้าไปหนึ่งเปียงกึ่งจมูกกึ่งปากถึงกับก้นเตี้ยทันทีพวกเราเห็นแสงแวววับเข้าตากันเลยนาทีนั้น ชายวัยรุ่นที่เคยจับตัวแล้วปล่อยให้หลุดออกมาได้ก็ลุกขึ้นมาล็อกตัวเอาไว้อีกครั้งแต่ก็ค่อนข้างลำบากเพราะเขายังคงดิ้นรนต่อสู้อย่างรุนแรงปากก็แผดร้องเสียงดังลั่นไม่เป็นภาษามีคนเข้ามาพยุงผมกับหลวงพี่บอลขึ้นผมโดนตบศอกเข้ากลางใบหน้าเอาซะสินกระจายมึนขึ้นหัวเลยสิครับนาทีนั้นพระหลงพระเหลืองไม่มีความเกรงใจกันเลยใช่ไหมผมเดินปรี่เข้าไปหาชายหนุ่มคนนั้นที่กำลังคลั่งกับชัยชนะกับการเก็บพระไปได้สองรูปกับกระบวนท่าเดียวพอไปถึงผมก็ไม่ฟังเสียงปรามใดๆทั้งสิ้นหูยอื้อวิงวิงไม่รับรู้สนใจโลกจัดเถระกวาดลานไปหนึ่งทีเป็นการกวาดที่รุนแรงชนิดว่าลานนั้นแม้ฝุ่นสักเม็ดก็มิให้หลงเหลือผลคือชายคนนั้นล้มลงหน้าฟาดกับพื้นวิหารเสียงดังลั่นปากแตกยกนี้หนึ่งต่อหนึ่งเสมอกันนะโยม พอชายหนุ่มคนนั้นล้มลงก็ตวาดสำทับทันที จับไว้ให้ดีๆถ้าจับไม่ไหวก็โดดทับไว้เลยขี้แตกช่างมัน ตั้งแต่บวชมานอกจากไอ้เต้ที่ดีดประตูใส่หน้าผมก็มีไอ้หน้าหล่อคนนี้แหละที่เรียกเลือดกำเดาผมได้ทั้งที่มีสติครบถ้วนมันขึ้นนะครับ จากเหตุการณ์ที่อลเวงบานปลายเมื่อครู่คนล็อกตัวที่มีแค่สองคนก็เพิ่มจำนวนเป็นสี่ทันทีแต่ละคนมองหน้าผมอย่างหวัดหวาดเขาคงคิดในใจนั่นแหละครับว่านี่ผมจะให้มาไล่ผีนะไม่ใช่ให้มาก่อคดีฆาตกรรมนี่ถ้าท่านไม่เกรงใจพระเหลืองคงวางมวยกันแล้วสินะหลวงนะผมว่าพวกเขาคงคิดแบบนั้นนะครับ ท่านนิ่มทำไมทำแบบนั้น หลวงพี่เพนเดินเข้ามาหายื่นกระดาษทิชชู่ให้เช็ดเลือดแล้วเอ่ยปากกับผมด้วยเสียงเครียดพอได้ระบายความโกรธออกไปความละอายที่กระทำกริยาอันไม่เหมาะสมกับสมณเพศก็บังเกิดขึ้นผมยกมือไหว้กล่าวขอโทษกับหลวงพี่เพนไป ทำไมไม่ฟันศอกล่ะท่านเอาเน้นๆสักดอกหนึ่ง แกกระซิบก่อนเดินไปทางหลวงพ่อชะอุ่มผมแอบเห็นว่าหลวงพ่อหันมายิ้มให้กับผม เหมือนจะเอ่ยเป็นในๆว่าสวยมากเลยท่านเมื่อกี้ หลังจากเหตุการณ์สงบลงไปเล็กน้อยพิธีสวดถอนก็เริ่มขึ้นพวกเราเริ่มจากการตั้งนะโมไปตามสเต็ปจากนั้นก็สวดถอนเสมายันทุนนัตถิเม บ่นไปตามลำดับสวดวนไปเรื่อยๆชายที่เมื่อครู่คลุ้มคลั่งจู่ๆก็แน่นิ่งจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นตัวเก่งเหมือนคนถูกไฟดูดแล้วเขาก็ถลึงตัวขึ้นนั่งโก่งคอสำลอกเอาสิ่งของบางอย่างออกมามันร่วงลงบนพื้นวิหารดังกริ๊งกริ๊งผมเคยเห็นในหนังนะครับเวลาถอนของพวกนี้ออกมันช่างน่าดูน่าตื่นเต้นแต่ครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาสิ่งที่เขาขายออกมามันคือตังเหรียญครับมีนับสิบเหรียญเลยมันออกมาพร้อมกับน้ำสีเหลืองๆเขียวๆผมคิดในใจว่าครั้งที่ผมโดนจนแทบวายชีวานั้นจะเป็นแบบเดียวกันไหมหนอ ท่านนิ่มอย่าหยุด หลวงพ่อชะอุ่มตวาดลั่นแล้วสวดต่อผมหยุดสนใจผู้ชายคนนั้นแล้วหันมาตั้งใจสวดต่อทันที ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหรืออาจจะมากกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนักชายที่เคยคลุ้มคลั่งเมื่อกี้ก็สงบลงนอนหายใจรวยรินอยู่กับพื้นรอบกายเต็มไปด้วยน้ำปริศนาเหนียวเหนอะหนะนอกจากนั้นยังมีเศษสตางค์ตะปูสิ่งเล็กเรียวแหลมคล้ายปลายมีดเศษเชือกไนล่อนสีเขียวๆที่ถูกตัดเป็นป้องขนาดข้อนิ้วเรียกว่าขยะทั้งนั้นแหละครับที่เขาอ้วกออกมา นี่ไปทำอีท่าไหนล่ะโยมเขาถึงเล่นงานเอาสักขนาดนี้ หลวงพ่อชะอุ่มถามขึ้นท่านดูท่าทางเหนื่อยหอบอย่างมาก เมียมันน่าจะทำใส่ครับ ชายคนหนึ่งตอบหลังจากที่เล่าให้ฟังชายหนุ่มคนนี้อายุเพิ่งจะยี่สิบห้าหมาดๆจู่ๆก็เดินเข้ามาบ้านบอกว่าจะแต่งงานแล้วก็พาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาด้วยผู้หญิงคนนั้นหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่อย่าบอกใครทางบ้านผู้ชายจึงกีดกันไม่ยอมรับ อ้าวจะไปกีดกันเขาทำไมคนเขารักกันมันไม่ใช่เรื่องหน้าตามั้งโยม ผมเอ่ยขึ้นทันทีค่อนข้างเซนซิทีฟกับเรื่องทำนองนี้อยู่แล้วครับไอ้เรื่องหน้าตาน่ะเราพอจะรับได้เจ้าค่ะหลวงนะแต่อีคนนี้มันเล่นของ ฮะเล่นของ ผมโผล่ขึ้นตอนแรกกะจะหัวเราะเยาะออกไปด้วยความลืมตัวแต่ก็นึกได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่บวชจวบจนวันนี้ทุกเหตุการณ์มันบ่งชี้ให้เห็นแล้วว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงบนโลกใครไม่เห็นไม่โดนย่อมไม่เชื่อแน่นอน แล้วรู้ได้ไงว่าเขาเล่นของ ผมถามต่อไป ก็อีฉันเห็นอาการของลูกชายมันแปลกๆบางวันเอาแต่หมกตัวอยู่กับเมียไม่ทำอะไรเลยวันหนึ่งเลยเอาน้ำล้างเท้าให้มันกินจู่ๆลูกชายอีฉันก็ได้สติพอรู้ตัวว่าได้กับผู้หญิงคนนี้ก็ร้องโวยวายลั่นบ้านด่าทอผลักไสไล่ส่งนางนั่นออกไปแต่ก่อนจะออกจากบ้านมันหันมายิ้มแล้วบอกว่าพวกมึงไม่รอดหรอกแล้วมันก็หายหน้าหายตาไปเลย เมื่อได้ยินดังนั้นผมก็หันไปสบตากับหลวงพี่เพนเชิงตั้งคำถามท่านก็ส่งกระแสจิตผ่านสายตากลับมาหาผมประมาณว่าไอ้คนนี้มันหล่อแถมยังรวยด้วยเบ้าหน้าฟ้าประทานแบบนี้ใครมั่งล่ะจะไม่อยากได้ผมเดาเอาจากสายตานะครับไม่มีอิทธิฤทธิ์ขนาดนั้นเพราะถ้าไม่มีคงไม่โดนสับศอกจนเลือดแตกออกมาแบบนี้หรอกครับ สรุปชายคนนั้นต้องนอนพักฟื้นร่างกายในวัดไปก่อนโดยจะต้องนุ่งขาวห่มขาวแต่ไม่ถึงกระบวชชีพราหมณ์กันให้วุ่นวายนะครับเพียงแค่แต่งชุดขาวถือศีลห้าแค่นั้นและอีกเหตุผลคือของแบบนี้จะกำจัดออกไปทีเดียวเลยมันเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ในหนังมันจะต้องใช้วิธีตะล่อมใช้น้ำมนต์ละลายให้ค่อยๆหายไปจนกว่าจะหมด ในช่วงเวลานั้นคนที่ถูกของหรือเรียกอีกอย่างว่าคนป่วยจะต้องอยู่ในเขตพุทธาวาสเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ผีซ้ำด้ามพลอยเพราะตัวผู้ป่วยขณะนี้อยู่ในสภาวะจิตอ่อนจิตตกขั้นรุนแรงขวัญขวัญบินว่อนกระจายเว่นเวอไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้หากออกไปพ้นขอบเขตธรณีสงฆ์อาจจะโดนสัมภเวสีที่รับรู้ได้เข้าสิงหรือทำให้ป่วยขึ้นอีกหรือร้ายกว่านั้นทางต้นเรื่องที่ส่งของมาให้แบบถึงที่พอรู้ว่ามีคนแก้ของอาจจะส่งมาซ้ำอีกแบบถึงพริกถึงขิงคราวนี้อาจจะแก้ไขไม่ทันเพราะจากที่เห็นผมว่าเขาจะเอาให้ตายกันไปข้างไม่ใช่แค่สั่งสอนแบบเบาๆอย่างเสกหนังควายเสกเส้นผมเข้าท้องเหมือนเราเราท่านท่านเคยได้ยินมาแบบนั้นมันเบาๆครับแก้ง่ายหลวงพ่อชอุ่มท่านบอกมานะครับผมก็แก้ไม่ได้หรอก หลังจากญาติพี่น้องพาไปล้างหน้าล้างตัวเรียบร้อยหนุ่มหน้าใสสไตล์เกาหลีก็มาในลุคใหม่ เขาผ่องยองใหญ่ในชุดที่ทางวัดจัดให้แต่ยังมีอาการอ่อนเปรี้ยเพลียแรงให้เห็น บ่ายวันนั้นสภาปากแดงหน้าห้องผมจึงมีสมาชิกขึ้นมาอีกหนึ่งหนอเขาปรับตัวได้ดีนะครับเป็นคนมีมารยาทด้วยพูดจามีสัมมาคารวะครับทุกคำที่จบประโยคพ่อหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าต้อมครับ ในระหว่างที่เราคุยเล่นกันเขาเกิดเห็นว่าพวกเราทั้งห้าเคี้ยวหมากกันทุกรูปดูน่าเลื่อมใส จู่ๆเขาก็เอ่ยขึ้น เออหลวงพี่ครับผมขอลองหน่อยได้ไหม ต้อมเอ่ยถามหลวงพี่บอลอย่างนอบน้อมฝ่ายหลวงพี่บอลที่ไม่ทราบว่ายังแค้นฝังหุ่นเรื่องมอนยันหลักเมื่อตอนกลางวันหรือเปล่าแกยิ้มน้อยๆแล้วตอบขึ้นเสียงเย็นๆน่ากลัว ได้สิ จากนั้นแกก็จัดการทำหมากอย่างเร็วรี่แป๊บเดียวก็ได้เป็นคำอย่างสวยงามแล้วก็ยื่นให้ต้อมพลางยิ้มกริ่มต้อมยกมือไหว้ขอบคุณก่อนจะยื่นมือไปรับผมเห็นดังนั้นก็คว้าหมับเขาที่ข้อมือพลางส่ายหน้าส่งสีตาเป็นเชิงปรามว่า อย่าเฉียวนะไอ้หนูเอ็งอย่าคิดเอาชีวิตมาเสี่ยงกับสิ่งนี้โดยเด็ดขาดมันอันตรายบารมีเอ็งยังน้อยนัก แต่ด้วยความที่ยังหนุ่มยังแน่นใจจึงเกินร้อยต้อมหันมายิ้มให้กับผมเหมือนจะตอบกลับมาว่า เอาเถอะหลวงพี่ของแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก สุดท้ายผมก็ต้องปล่อยไปตามเลยต้อมยัดหมากคำโตเข้าปากเคี้ยวอย่างสบายอารมณ์สักพักก็เริ่มเห็นอาการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทีละน้อยเริ่มแรกหน้าตาเขาบิดเบี้ยวไปหน่อยจากนั้นก็น้ำลายย้อยมุมปากนิดๆแล้วเขาก็ส่งสายตาหวานเยิ้มมาหาผม หลวงพี่นิ่มครับผมเมามากครับ ฮะนั่นไงล่ะพ่อคุณประโยคเดียวกันเป๊ะอาการก็น่าจะแบบเดียวกันทุกคนหัวเราะร่วนออกมาเสียงดังรวมทั้งผมด้วยและสุดท้ายคนที่ช่วยชีวิตของต้อมที่บัดนี้มีความรู้สึกคล้ายกับนั่งเรือตังเกที่กำลังฝ่าคลื่นยักษ์ขนาดตึกสิบชั้นก็หนีไม่พ้นหลวงพ่อชะอุ่มกับมีดแง่คู่บารมี อ้าวดมนี้แล้วจะดีขึ้น แกเอ่ยพางกลั้นหัวเราะต้อมรับไปดมทันทีอากับกิริยาเหมือนผมทุกอย่างแบบถอดด้ามพอหายจากอาการมึนเมาขอจ้องสิ่งที่ตนเองถืออยู่อย่างประหลาดใจ แล้วส่งสายตาสงสัยมาทางผมผมก็พยักหน้ายิ้มยิ้ม เออใช่นี่แหละมีดแง่ปลุกเสกในตำนานของแก้อาถรรพ์ยันมากหลวงพี่ลองมาแล้วอาการเหมือนเอ่งเป๊ะเลยไอ้หนู บอกแล้วว่าบารมีเองยังน้อยสิ่งที่เรียกกันสั้นๆว่าหมากนะรุนแรงกว่าคุณไสยที่เองโดนมาซะอีกจะบอกให้ เย็นวันนั้นพวกเราพากันสวดมนต์ทำวัดเย็นโดยมีหนุ่มต้อมและครอบครัวมาร่วมแจมด้วยในครั้งนี้การสวดเป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งถึงบทขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เวลาสวดจะต้องหมอบกราบลงกับพื้นมันก็เกิดเรื่องขึ้นครับ กาเยนวาจายะ นี่คือเสียงของต้อมที่เปล่งออกมาเขาอาเจียนครับสำลอกเอาน้ำสีดำข้นกลิ่นเหม็นน้ำมันเครื่องพร้อมกับเบ็ดตกปลาออกมาเงี่ยงแหลมๆของเบ็ดบางอันมีชิ้นเนื้อติดมาด้วยบางอันยังเกี่ยวติดกับริมฝีปากของเขาอยู่ก็มีแตกตื่นสิครับแบบนี้ หลวงพี่เพนเห็นท่าจะไม่ดีจึงตะโกนบอกให้หลวงพี่หน่องไปตามหลวงพ่อเจ้าอุ่มเป็นการด่วนส่วนแกก็ลุกไปยกเอาบาตรน้ำมนต์อยู่หน้าพระประธานสาดโครมเข้าใส่ต้อมอย่างแรงช็อตนี้ต้องบอกเลยว่าหนังผีชัดๆต้อมที่มีร่างกายเป็นชายหนุ่มหน้าหล่อกลับส่งเสียงหวีดกรีดร้องเป็นเสียงเล็กแหลมออกมาดังลั่นเขาคลานไปทั่วพื้นบริเวณนั้นเบ็ดตกปลาที่เขาคายออกมามันก็ไปเกี่ยวเอาเนื้อหนังจนเลือดซิบจากนั้นเขาก็ปีนครับเขาปีนเสาวิหารต้นใหญ่ขนาดสองคนโอบขึ้นไปอย่างหน้าตาเฉยลักษณะคล้ายลิงกับตุ๊กแกผสมกันผมก็อธิบายไม่ถูกพอปีนขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่ง เขาก็ปล่อยมือจนหงายท้องร่วงลงมากระแทกพื้นดังพรักแล้วก็นอนแน่นิ่งอยู่แบบนั้นญาติพี่น้องก็พากันห้อมล้อมให้ความช่วยเหลือเอาน้ำมาล้างคราบสิ่งข้นเหนียวออกจากร่างกายพางร้องเรียกชื่อกันดังระงมผมที่เห็นเหตุการณ์ดังนั้นแม้จะกลัวจนตัวสั่นแต่มันเหมือนมีอะไรตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจ โยมแม่ผมมีเรื่องจะถามอะไรได้ไหม ผมเอ่ยถามผู้หญิงผู้เป็นแม่ของต้อม โยมต้อมเขาไปทำอะไรมากันแน่ผมว่าแบบนี้มันรุนแรงเกินกว่าจะเรียกว่าแก้เผ็ดหรือเอาคืนแบบธรรมดาแล้วสองครั้งที่เขาโดนนี้เรียกว่าเอาให้ตายเลยนะเล่ามาเถอะเผื่อจะได้ช่วยกันแก้ไขได้ ทันทีที่ผมพูดจบหญิงผู้นั้นก็มีสีหน้าสลดลงจากนั้นก็เอ่ยขึ้นมา นิมนต์หลวงนาด้านนอกนิดหนึ่งเจ้าค่ะ เธอกล่าวพลางเดินนำผมออกไปนอกวิหารเธอเล่าว่ามีคืนหนึ่งต้อมไปฉลองกับเพื่อนตามปกติของวัยรุ่นทั่วไปด้วยความเมาเขาเลยไปคว้าผู้หญิงที่กินดื่มในวงเดียวกันมาเป็นเมียแต่คืนเดียวผู้หญิงคนนั้นเกิดตั้งท้องขึ้นหลังจากต้อมรู้เรื่องก็บอกให้ไปเอาออกแถมยังบอกผู้หญิงคนนั้นให้เลิกยุ่งกับตนเสียเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะความเมาต้อมไม่ได้ตั้งใจหญิงคนนั้นหายหน้าไปเกือบอาทิตย์แล้วต้อมก็พากลับมาบ้านบอกว่าจะแต่งงานกับเธอทางบ้านงงมากกับการกระทำครั้งนั้นพอเห็นว่าอาการมันแปลกๆจึงแก้ทางด้วยน้ำล้างเท้าและเหตุการณ์มันก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้ โยมแม่ไม่คิดว่าอีนางนั่นมันจะเอาให้ถึงตายแต่อีแค่เอาเด็กออกมันจะอะไรนักหนาถ้าจะเอาเงินค่าเสียหายโยมแม่ก็พร้อมจ่ายนี่อะไรจองเวรกันไม่เลิก พอได้ยินประโยคนั้นผมฉุนขึ้นมาทันทีภาพของน้องในผ้าขี้ริ้วแสนสกปรกหวนกลับมาอีกครั้งผมตะคอกหญิงคนนั้นกลับไปทันทีด้วยความโมโห แต่อีแค่นั้นหรอเลือดเนื้อเชื้อไขของป้าเขาเป็นหลานแท้ๆของป้าถึงไอ้ต้อมมันจะไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดแต่มันก็ทำไปแล้วเรื่องก็เกิดขึ้นแล้วด้วยแต่ป้ากลับไม่ห้ามเรื่องเอาเด็กออกแถมยังไปส่งเสริมอีกแล้วความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นล่ะป้าจะว่ายังไงเงินทองมันไม่ใช่ทุกอย่างบางทีการศึกษากับความร่ำรวยมันก็ไม่ได้ช่วยขัดเกลาให้เป็นคนได้เลยยิ่งรวยยิ่งชั่ว ผมตะคอกกลับไปอย่างแรงผู้หญิงคนนั้นอ้าปากหวอทำอะไรไม่ถูกหลวงพี่เพนที่ยืนฟังอยู่ก็เดินเข้ามาห้าม ใจเย็นๆท่านนิ่มไหนๆเรื่องมันก็เกิดไปแล้วอย่างที่ท่านว่ามันคงเป็นกรรมของผู้หญิงกับเด็กคนนั้นนั่นแหละ หลวงพี่เพนกล่าว เวรกรรมที่เกิดจากน้ำมือของพวกบัดซบไงหลวงพี่ ผมตะคอกกลับแล้วเดินออกมาไม่สนใจว่าใครจะมองยังไงแล้วตอนนั้นความรู้สึกมันแย่นะครับใครไม่อยู่ในเหตุการณ์ไม่มีทางรู้ พอหลวงพ่อชะอุ่มมาถึงท่านเข้าไปดูเหตุการณ์ด้านในสักพักก็ออกมายืนคุยกับหลวงพี่เพนด้านนอกแล้วหันมาทางผมครู่หนึ่งจากนั้นท่านก็กลับเข้าไป หลวงพี่เพนเดินมานั่งข้างๆผมพลางถอนหายใจ พักใหญ่ๆรถยนต์ของพวกนั้นก็กลับออกไป หลวงพ่อชะอุ่มเดินตรงมาหาพวกเราแล้วเอ่ยขึ้น ไปกันแล้วแหละให้เขาไปหาคนอื่นช่วยเรื่องแบบนี้ผมไม่อยากยุ่ง ท่านเอ่ยออกมาแล้วเดินไปทางกุฏิความรู้สึกของผมในตอนนั้นมันร้อนรุ่มในใจอย่างที่สุดอยากจะซัดไอ้ต้อมให้หน้าหงายอีกสักดอกส่วนคนเป็นแม่ผมบอกตรงๆจากใจเลยครับว่าเกลียดเข้าเส้นอายุอานามไม่ใช่น้อยเลยครึ่งค่อนคนแล้วด้วยซ้ำแถมดูจากการแต่งตัวก็ออกจะมีฐานะแค่หลานคนเดียวจะเลี้ยงดูอุ้มชูมิได้เชียวหรือเขาก็คงมีเหตุผลบางประการที่เราไม่รู้มันมิอาจจะชักเอาเหตุผลกลใด มาเป็นข้อแก้ต่างให้ความผิดของตนได้มันเกินไปอย่างมากในความรู้สึกของผม ผมคิดนะครับเรื่องนี้เมื่อไหร่มันจะหมดสิ้นสูญหายไปจากโลกเสียทีตั้งแต่ผมบวชมานี่ก็สองครั้งสองคราแล้วผมต้องพบเจอกับเหตุการณ์อันน่าเศร้าสลดแบบนี้เหตุการณ์ที่ฝ่ายหนึ่งต้องสูญเสียจากการกระทำที่เห็นแก่ตัวอีกฝ่ายหนึ่งถ้ารู้ว่าเหล้ามันทำให้ขาดสติยั้งคิดก็อย่าไปสรรหามากินเลยครับเรื่องแบบนี้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นขอแสดงความเสียใจกับน้องผู้หญิงคนนั้นด้วยนะครับที่ต้องมาเจอกับเรื่องร้ายในชีวิตแต่วิธีที่น้องทำมันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเช่นกันมันมีแต่จะสร้างบาปติดตัวเป็นเชือกคล้องเวรต่อกันไม่รู้จบสุดท้ายเวรกรรมจะตามสนองเองล่ะครับไม่ต้องไปจองล้างจองผลาญเครียดแค้นชิงชังคิดเอาคืนมันจะพาให้ตัวเราโสกปรกไปด้วยเปล่าๆเชื่อทิดนิ่มเถอะทิดนิ่มเรียนมา เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากกระทู้พันทิปไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณที่กดติดตามช่องให้นะครับ สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแฟนเพจเล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ